สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัญปัญลำเพลินนะคะ ตอนนี้นะคะอ่าเราเจอพี่อนิสากับพี่ปัญปัญนะคะ ตอนนี้นะคะเขาทำอะไรอยู่เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะตำส้มตำอีกแล้วเหรอคะอุ้ยวันนี้ตำแตงนะคะ
ตามได้แล้วบักฮุ้งว่าหันนี่
ฮะ
จับสากไหมกันนะ
เดี๋ยวทามันเท่าไหร่มาปานแล้วก็โอ้ยต้นยาวหลายมันหยังบ่ได้
ไม่จริงอ่ะ
ทางเขาเหลือใกล้เบื่อจังสิ
ข้าสิจับปานนี้ก็โยนลงไปหน่วยแล้วก็ตามเลย
เราน่าก็กินเองพอดี
โอ
โอ้
ย้กูย่านเล็บเป็นไปซับไปซับมาสิว่าเล็บลงกับว่าใบเนี่ยนะ
ย
น่าก็กินเองป้าชาแนลเด้อกำไรแขนพุ่นน่ะ
อ่าจะมาเขียว ขัดเด้อ
บ่มีเขียวค่ะรู้ด้วย
มีแต่ดำมันบ่
ยังไปเกลี่ยยังมานี่
แม่นุ้ยสวัสดีค่ะ
ว่ายางมันแตกออก
มันแตกมันถือกเนาะ
อ๋อขนอันนี้ขนม่วงนี่
แม่นบนเสือของในอันนี้สารมาครับฉันใส่เสือสีเบอร์นี้
จิ้มบ่
อยากบอกหวงกันบ่
เอาตีบ
หวานมากเลย
อยากกันช่างใหญ่เด้อสวยหลายบานหลาย
มันมา
บาน
ชั่วแล้วเนาะบ่น่ะเก็บงามดูบ่คนเนี่ยสงสัยนะทำไมใส่แมส
ไม่แต่งหน้าค่ะ
มันเป็นขี้ดินค่ะ นี่ไงค่ะ
ศิลปินทำกับข้าวให้เรากินอีกแล้วนะคะ
ศิลปินดังเนาะวาสนาเฮาเด้
วาสนา
ก็ไม่อยากพูดมากหรอก ก็ลูกเขารู้เล่าล่ะ
โอ้ยเจ้าขี้มือย่อยใส่กูสั่งแล้วล่ะ
ไอ้พูด พูดแน่
เริ่มจะบ่อยากแล้ว
ไม่ต้องใส่เกลือเพราะว่าเค็มจากมือแล้ว
โอ้ยปลาแดกสามขวดพุ่นเนาะเทลงยองลงเนาะผงชูรสอีกสามทัพพี
โอ้ย
นั่นอย่าเค็มหลายเด้อกินนำบ่ได้เด้อปลาแดกปลาแดงนี่ของอิหยังบุโอ้ยขวดแดง
อู้
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็เทถิ่มเจ้า
เอาเธอเหรอเท
กินอยู่คนเดียวทีเนี้ย
อุ๊ยคันได้ปูนาใส่นำเนาะ
อืม
ปูนาใส่ไปด้วยปูนาต้มน่ะ
พริกแหม
เอากับพริกตัวรอบมันบอกอันมันมาเคี้ยวพ่วง
ใส่พริกเยอะอีกแล้วอ่ะ
นางกินแล้วนางก็บ่นบ่นเข้าห้องน้ำอ่ะ
กินแล้วก็ เออกินแล้วก็แสบท้อง
ก็ต้องตำเผ็ดเหมือนคนตำค่ะ
อืมแซ
เออ่
บ
สั่งไว้หล่มปอกก่อนแล้วเนาะแม่เรากินน้ำไม่ได้ดอกก็ต้องเดียว
อ๋อเดี๋ยวจะล้างมือ
เอาซ่อนแล้วบ่
มันมีพวกเขาหน่อยอยู่เด้หมูรุ่นเอาลงมานำ
บ่บ่บ่
บ่เวลานั้นจังบ่แห้งเนี่ยมันเหลือก็นั่นก็เอามาให้เราอุ่นเลยห้องนี้โอ้ยจังลงไป
เราไปหาที่กินข้าวก่อนนะคะ
ต้องหัวซักอยู่ได้หมอแรงกับแดนถึงงานเนาะ
จะไปกินไสนี่ เต็นท์เราเหรอ
ไปถ่ายแม่สุภาพยัง
ยังค่ะ เพิ่งน่าจะเพิ่งมาถึงค่ะ
ไปสวัสดีแม่สุภาพหน่อยแล้วก็ถามเขาว่าคุณสองไปนั่นนี่
แม่สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะวันนี้
สวัสดีค่ะ เพิ่งมาค่ะลูก
เพิ่งมาถึง
จ้ะ
โอ้กินข้าวเราไป
กินมาแล้ว
อืมใครขับรถคะเนี่ย
ปามนาจ
อ๋อ
เพิ่งมาฮอดจอด
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะกินข้าว
ไหนครัวอยู่ทางไหน
ก็อยู่ตรงนู้นค่ะ อืม
แม่ลุงไปเอาคลิปเหมือนกัน
คะ
ให้แม่ลุงไปเอาคลิปเหมือนกัน
อ๋อ
วันนี้แอดมินไม่อยู่วันนี้แอดมินกลับบ้านแล้ว
ทำไมอ่ะ ไปไหนคะ
ไม่รู้
<laughs> ไปไปวงสองหรือเปล่า
ไปก็ไม่บอก
เอา <laughs> แอดมินนี่
ไป ไม่เป็นไร
<laughs> ค่ะ
ให้แม่รู้ทำหน้าที่แทน
อืม ให้แม่ลุงทำหน้าที่แทน <laughs>
สวัสดีค่ะช่องครัวลำเพลินนะคะ
สวัสดีค่ะ
แอดมิน
ช่องอะไรนะช่องครัวลำเพลิน
ช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพ
แอดมิน
อันนี้แอดมินปันปันจำได้แล้วจำได้แล้วไปเราก็
อันนี้แอดมิน <laughs> หนูค่ะ นู่นนะคะ ครัวอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
ไปต่อเลยนี่
เราวันนี้เราอยู่ที่วัดศรีบุญเรือง
วัดศรีบุญเรืองเนาะ
ใช่ค่ะ อยู่ที่แถวบางกะปิค่ะ
ศรีบุญเรืองแถวบางกะปิ
ฮะหมอชิดที่ไหน
หนูก็บอกหมอที่สองน้องคอย
อ๋อ
ว่าเป็นมองนี่
คิดว่าตรงนี้
ก็มาเพื่อแบบหมอที่สองน้องคอย
<laughs>
น้องคอยเป็นหมอที่สอง ป้าบอกคือว่าเสียละลายเนี่ยตี
เป็นไหนแม่
หาปันเพิ่นอยู่เพิ่นบอกว่าถ่ายด้วยแม่ว่าท่านมาอยู่
อ๋อ
อาบน้ำไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่มั้ง
ทาทาก้นทาเหล้าก้นจะเข้านี่นะคะบรรยากาศข้างล่างเต็นท์โอ้ข้างล่างเวทีนะคะทุกคน ละลายแล้ว นี่นะคะหลังเวทีแล้วทีมงานก็เอาหมดนะคะเพื่อที่จะมาเตรียมแสดงคืนนี้ นี่นะคะ ด้านล่างเวทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นล็อกๆของแต่ละคนนะคะ ว่าคนไหนอยู่ล็อกไหนก็จะอยู่ล็อกนั้นนะคะ อันนี้ก็จะ อันนี้ก็จะตากชุดนะคะ ผึ่งแดดนะคะ ไม่ให้มัน ได้กินนะคะ นี่นะคะ ซักเองตากเองนะคะ นี่เด้อพี่น้องใครอยู่ใกล้ๆก็มาให้กำลังใจพวกเราได้นะคะ บัตรหน้างานวันนี้ไม่ยังยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวสิไปจอบให้ สิไปจอบถามให้ให้นะคะ ไปจอบถาม <laughs> นี่ค่ะเต็นท์ของเราก็จะอยู่ฝั่งนู้นกันนะคะ แดดออกนะคะ วันนี้ไม่มีฝนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ